สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ MotoEV อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูเจ้าตัว EM Legend คันนี้นะ คันนี้เป็นรถที่ลูกค้าออกรถที่เรานะครับผม แล้วก็สิ่งที่ลูกค้าอยากได้มาก็คือ แบตเตอรี่ที่สามารถวิ่งได้ไกลขึ้นนะครับ แล้วก็อีกโจทย์หนึ่งก็คือ นี่เห็นอะไรไหม ชาร์จ Type ทู ได้ เพราะว่าบ้านของลูกค้าเนี่ยเขามี wall charge อยู่แล้วอะเนาะเขาก็อยากชาร์จ wall charge ที่เป็นหัว Type ทู นะ ทางเราก็เลยทำการติดตั้งนี่ครับ หัวชาร์จ Type ทู นะ นี่เป็น ตัวใหม่ด้วยนะ ก็คือไม่ใช่แบบตัวตัวมีหมุนปิดละ จะเป็นตัวที่เป็นฝาปิดเอาเนี่ย อย่างนี้เวลาเปิดก็อึ๊บอ่า แล้วก็หัว Type ทู นี่เสียบเข้าไปเลยนะครับ ส่วนตัวที่เพิ่มขึ้นมา จากหัว Type ทู นั่นก็คือ แบตเตอรี่ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ตัวแบตเตอรี่ก็ทำการแพ็คแบตเตอรี่ใหม่นะครับ เป็นแบตเตอรี่ เจ็ดสิบสอง โวลต์ ยี่สิบเอ็ด เอส นะครับผม หกสิบ แอมป์ฮาวนะ จากของเดิมที่เป็น ตัว เจ็ดสิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ฮาวนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นตัว หกสิบ แอมป์ฮาวแล้ว แล้วก็ ข้างในเนี่ยจะเป็นตัวคุมด้วย เจ เค บี เอ็ม เอส นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ดูได้นะครับผม อันนี้แพ็คมารูปแบบทรง เดิมของ ตัว U-Box เดิมเลยนะ ก็คือยกแบตเก่าออกปุ๊บใส่แบตใหม่ลงไปได้เลยนะครับ ส่วนสายไฟก็นี่มาหนาๆอย่างนี้ สายไฟเบอร์ สี่ เอ ดับเบิลยู จี นะ เผื่ออนาคตลูกค้าเขาอยากจะอัพกล่อง อยากจะอัพมอเตอร์เพิ่มอะไรเงี้ย เพราะตอนนี้ตัวกล่องเดิมเนี่ยก็ยังเป็นตัวกล่องของ อี เอ็ม อยู่นะครับ และตัวมอเตอร์ก็ยังเป็นมอเตอร์เดิมอยู่นะ เปลี่ยนแบตทำให้ดู onboard อะไรก็ ใช้มอเตอร์เดิมกล่องเดิมได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเปลี่ยนกล่องกับมอเตอร์เสมอไปนะว่าลูกค้าคันนี้เนี่ยเขาเน้นในเรื่องของระยะทางเป็นหลักกันนะครับ ไม่ได้เน้นเรื่องของความเร็วมากเขาพอใจกับเรื่องของความเร็วแล้ว แต่อยากได้ระยะทางที่มันวิ่งได้ค่อนข้างไกลนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับโจทย์ด้วยนะครับของแต่ละลูกค้าของแต่ละคน เพราะว่าที่เนี่ยเราจะแนะนำโจทย์ให้มันตรงสเปคกับของลูกค้ามากที่สุดนะ เพื่อหนึ่งคือ save งบด้วยสองคือเรื่องของความปลอดภัยด้วย เรื่องความปลอดภัยก็คือถ้าเกิดทำลงทำแรงโอเค เราต้องมีการอัพเปลี่ยนเปลี่ยนกล่องที่เป็นเบอร์ใหญ่ขึ้นนะเพื่อทำความเร็วได้ แล้วก็ตัวมอเตอร์ที่มันรองรับไฟได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่เนาะอันนี้ก็ยังเป็นตัวมอเตอร์เดิมอยู่นะครับผมวันนี้ก็จะพามาลองชาร์จ ดูว่าจะชาร์จได้ไหมนะก็มาลองกับ wall charge ของที่หน้าร้านนะครับ นี่ ถอดมาเลย นี่ก็เป็นหัว Type ทู เช่นเดียวกัน นะ มาลองชาร์จดูว่าชาร์จได้ไหม ฮึบ เปิดมาเสียบปั้ง นะครับ แล้วก็มาดูที่ wall charge นะ พอชาร์จกำลัง จะจ่ายไฟแล้ว อ่าไฟวิ่งมาแล้วอยากรู้ได้ไงชาร์จเข้าไหม ชาร์จเข้าไม่เข้าถ้าไม่อยากดูที่ตัว ของ บี เอ็ม เอส แล้วก็มาดูที่ตรงนี้จะมีสถานะของตัวของ onboard อยู่นะครับว่าชาร์จหรือยังมีปัญหาอะไรไหมชาร์จเต็มหรือเปล่าถ้าขึ้นอย่างนี้แดงค้างเนี่ยก็แสดงว่ามันชาร์จอยู่นะครับถ้าขึ้นเป็นสีเขียวมันก็จะชาร์จเต็มเนาะแต่นี้เราก็ทำการแอบไว้อยู่ข้างในนะอันนี้มาจากตัวของ onboard charger นะครับตัว onboard charger ก็ แอบไว้อยู่ใต้นี้ นี่แอบไว้อยู่ข้างใต้ ยึดกับตัวโครงไว้เลย อ่ะมันจะเห็นไหม นี่ก็อยู่ข้างใต้นี้ ไม่ได้โผล่ออกมามากเท่าไหร่นะครับ นี่เนื่องด้วยตัวรถเดิมของเขาก็ค่อนข้างสูงแล้วเนาะ เราก็ยัด onboard ไว้ข้างล่างเลยนะน้ำหนักอะไรก็ไปเทอยู่ข้างล่างเอา ตอนนี้ก็ อยากรู้ว่า แบตชาร์จหรือเปล่าแล้วก็มาเข้าเลยครับ เปิดมือถือดูเลย ตอนนี้เป็นอย่างที่ผมบอกเป็น เจ เค บี เอ็ม เอส แล้วมันก็เชื่อมต่อโทรศัพท์ดูได้นะครับ นะนี่มาละ ชาร์จอยู่ สิบสี่จุดห้า แอมป์ นะครับสเปคเป็น ยี่สิบเอ็ด เอส นะครับที่เห็นตัวเลขนี่ ยี่สิบเอ็ด เอส ก็คือชาร์จเต็มที่ แปดสิบแปดจุดสอง โวลต์นะครับ นะความจุก็อยู่ที่ หกสิบ แอมป์อาว นี่ตอนนี้มีอยู่ เจ็ดสิบแปด โวลต์นะครับแล้วก็มาดูได้เลย นี่คือข้อดีของตัวที่เป็น Smart บี เอ็ม เอส แล้วอะเนาะ และยังเป็น Active Balance ด้วยนะครับ บี เอ็ม เอส ตัวนี้ก็ทำการ balance ไปด้วยเลย Active Balance ก็คือการที่เขาจะเอาไฟ ตัวของตัวที่มากเซลล์แถวที่มากที่สุดนะครับตัวถ่านถ่านแถวที่มากที่สุดนะครับมาโยนให้กับตัวของถ่านแถวที่น้อยที่สุดนะครับอันนี้คือเรียกว่า Active Balance เนาะ นะก็ทำการ balance ให้แต่ละแถวเนี่ยมียี่สิบเอ็ดแถวใช่ไหมหนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็คือในก้อนนี้มีถ่านอยู่ยี่สิบเอ็ดแถวว่ากันง่ายๆเนาะมันก็ทำการเกลี่ยให้มันเท่าๆกัน อ่า ก็ประมาณนี้เราก็สามารถดูผ่านมือถือได้แล้วว่าแบตเรา สถานะอะไรยังไงอุณหภูมิเท่าไหร่อุณหภูมิ บี เอ็ม เอส อยู่ที่เท่าไหร่อุณหภูมิแบตอุณหภูมิเซลล์เราอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นี่ พออัปเกรดเป็นหกสิบแอมป์ฮาวแล้วเนี่ย ด้วยสเปคกล่องเดิมมอเตอร์เดิม วิ่งความเร็วหกสิบก็คือหวดหมดของตัวรถคันนี้ระยะทางที่มันทำได้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ โลต่อชาร์จมีแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาใช้ไฟไม่เยอะนะกล่องเดิมจูนไฟไม่เยอะแล้วก็มอเตอร์ไม่ได้กินขนาดนั้นเป็นมอเตอร์เดิมกล่องเดิมหนึ่งร้อยห้าสิบโลต่อชาร์จมีแน่นอนนะครับผมกับแบตเตอรี่ ยี่สิบเอ็ด เอส หกสิบ แอมป์ฮาวลูกนี้เนาะถามว่าเอาไปชาร์จข้างนอกได้ไหม สบายนะเขาเปิดเบาะตรงนี้เนาะ ชาร์จข้างนอกได้ไหมชาร์จได้สบาย ก็คือเราก็ทำการปิดเบรกเกอร์นะครับปิดเบรกเกอร์ตรงนี้ปุ๊บ ถอดสายตรงนี้ออก นะครับแล้วเราก็ยกออกไปได้เลยเนาะ ใครสะดวกที่ไปชาร์จข้างนอก ก็สามารถเอาไปชาร์จข้างนอกได้เลยแต่ลูกค้าเจ้านี้เขาอยากชาร์จที่ตัว wall charge ที่บ้านของเขาเนาะเขาก็ไม่ต้องมายกอะไรเนาะจะชาร์จข้างนอกแล้วก็เอาเครื่องชาร์จที่เป็นสามขา ไปชาร์จได้เลย แจ่มแจ๋ว กับคันนี้ออกทงออกทริปไหนก็สบายแล้วนะครับเราก็ ไปชาร์จตามตู้สาธารณะได้เลยหรือ wall charge โรงแรมตามตู้สาธารณะไม่ต้องไปขอเซเว่นหรือไปขอร้านก๋วยเตี๋ยวชาร์จนะไม่ต้องไปเสียบปลั๊กสามตา แล้วก็สบายใจขึ้นมาที่ว่าเราสามารถไปชาร์จตาม อี วี Station ก็ได้นะอุ่นใจ กับ onboard ที่ใส่เข้าไปให้ของลูกค้าเป็น onboard สิบห้า แอมป์นะครับอยากรู้ว่าใช้เวลาชาร์จเท่าไหร่แล้วก็ เอา หกสิบ แอมป์ฮาวของแบตเตอรี่ก็คือความจุของแบตเตอรี่เนาะ หกสิบ แอมป์ฮาวหาร สิบห้า แอมป์ของ charger ก็ใช้เวลาโดยประมาณศูนย์เอาแบบหมดเกลี้ยงเลยนะศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้เวลาสี่ชั่วโมงนี่วิธีคำนวณง่ายๆเลย หกสิบ แอมป์ฮาวของแบตเตอรี่หารกับ สิบสี่ เอ่อ สิบห้า แอมป์ของ charger นะครับ นั่นเองเราก็รู้แล้วว่าเราใช้เวลากี่ชั่วโมงในการชาร์จเต็มแต่ละทีศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ใช้เวลาสี่ชั่วโมงเนาะอยากเร็วกว่านี้เราก็เอา onboard ที่ชาร์จเร็วกว่านี้ได้เนาะครับ ลูกค้าเขาอยากได้เท่านี้ก็จัดเท่านี้เลย ค่าใช้จ่ายของในการทำ onboard แล้วก็ตัว Drive Thru เนี่ยตัวหัวเบ้า Drive Thru ตัวนี้ที่เห็นอยู่เนี่ย สามพันห้าร้อย บาทนะเนาะตัวนี้ นี่ตัวนี้ สามพันห้าร้อย บาทนะ ก็คือราคาของตัวหัวเนาะแล้วก็ onboard ที่ใส่ที่อยู่ข้างใต้ที่เห็นกันนะครับผมเป็น แปดสิบแปดจุดสอง โวลต์ สิบห้า แอมป์อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทเนาะ อ่าในส่วนของค่าติดตั้งของตัวนี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับผมส่วนในตัวของแบตเตอรี่ที่ทำเพิ่มมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่ เจ็ดสิบสอง โวลต์ ยี่สิบเอ็ด เอส หกสิบ แอมป์ฮาวเนาะคุมด้วย เจ เค บี เอ็ม เอส นะครับสายไฟเบอร์สี่ เอ ดับเบิลยู จี นะครับผมราคาอยู่ที่ สามหมื่น ปลายๆ สี่หมื่น เนาะราคามันขึ้นลงปรับขึ้นลงตาม เซลล์ราคาเซลล์ของจีนนะเนาะแล้วเราก็มาแพ็ค นะครับมาพร้อมกับตัวสายไฟที่จะวิ่งไปที่หน้ากล่อง นะก็เอามาจับใส่ได้เลยถอดแบตเก่าออก wiring สายไฟหน้าแบตใหม่ให้มันปลั๊กมันตรงกันเพราะปลั๊กอันเนี้ยมันจะเป็นเราให้มาเป็น คิว เอส สิบ เลยนะเผื่อลูกค้าไปอัปเกรดทำแรงเพิ่มในอนาคตก็ ว่ากันไปนะครับ นี่ คันนี้ก็เป็นสายใช้งานแล้วก็เท่านี้แหละกล่องเดิม มอเตอร์เดิมนะครับผมเอาไปเปลี่ยนแบตไม่ต้องมาจูงมาจูนอะไรนั่นแหละ เอาไปเปลี่ยนแบตใหม่ นะครับผมความจุเยอะขึ้นก็วิ่งได้ระยะทางไกลขึ้นนะครับผมนะครับส่วนท่านไหนที่สนใจอยากจะทำเป็น Type ทู รุ่นไหนก็ทักมาคุยกันได้นะไม่ว่าจะเป็น EM Legend เองหรือ แซด ทู อี ทู หรือรถรุ่นไหนก็ตามนะมันติดตั้งได้ทุกรุ่นนะครับอยู่ที่ว่าตัว ไอตัว Type ทูเนี่ยหัว Type ทูเนี่ยเราจะไปยึดไว้ตรงไหนนะครับ ก็แล้วแต่สะดวกเลยบางคนก็อยากจะไปติดข้างนี้ บางคนอยากจะไปติดข้างนี้ อยากจะไปติดตรงไหนก็มาคุยกันนะครับผมทำได้ทุกรุ่นเนาะยังไงก็ฝาก MotoEV ไว้ด้วยนะครับผมมีทั้งจำหน่ายรถนะครับที่เป็น iMotor Sleek แซด ทู EM Legend นะครับ EM Enzo อะไรอย่างนี้เราก็มีทั้งหมดนะครับหรือจะเป็นงานอัปเกรดงานซ่อมแซมอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ เรื่องของระบบไฟเรื่องของความแรง เรื่องของความเร็วเรื่องของระยะทาง จะมาเปลี่ยนล้อหน้าโช้คหน้าโช้คหลังอะไรก็ว่ากันไปนะครับ วันนี้ก็ มาให้ดูกันประมาณนี้กับ EM Legend ที่ทำการอัปเกรดแบตเตอรี่ เจ็ดสิบสอง โวลต์ หกสิบ แอมป์ฮาว ยี่สิบเอ็ด เอส ชาร์จเต็มอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดสอง โวลต์ กับ On Board Charger นะครับผม แล้วก็หัว Type ทู Charge ตามที่เห็น